ครับสวัสดีครับผมอาจารย์โกสินทร์ พัฒนมณี รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตตรังครับ ผมขอ กล่าว เล่าเรื่อง เกี่ยวกับวิทยาเขตตรังตั้งแต่ ผมมารับตำแหน่งนะครับเมื่อวันที่ 24 มีนาคมเป็นต้นมานะครับ ว่างานต่างๆที่ ผม มารับผิดชอบมีอะไรบ้างนะครับ ก็แบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คืองาน ภายนอกนะครับที่ทางวิทยาเขต ได้ประสานงานกับภายนอกเนี่ย ก็เป็นที่ทราบกันว่า ก่อนที่ผมจะมารับตำแหน่งนั้นก็ทางวิทยาเขตตรังเนี่ยก็มีปัญหา เกี่ยวกับ พื้นที่ภายในวิทยาเขตตรังนะครับ ในช่วงแรกนะครับ ก็ได้มา ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่จะเคลียร์ปัญหา ที่เกิดขึ้นกับวิทยาเขตตรังนะครับ เพื่อให้วิทยาเขตตรังเนี่ยสามารถที่จะดำเนิน กิจกรรมต่างๆไปได้นะครับ ซึ่ง หน่วยงานที่ได้ประสานก็ ทั้งส่วนของจังหวัด แล้วก็ หน่วยงานอื่นๆเช่นกรมป่าไม้กรมป่าชายเลนเป็นต้นนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ผลการดำเนินงานก็บรรลุไป กว่า 80% แล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในส่วนของ การประสานงานกับหน่วยงานภายในจังหวัดนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยก็ ประสานงานเพื่อจะของงบประมาณมาสร้าง ที่จอดรถที่รับส่งรถนะครับคนที่จะขึ้นรถประจำทางให้กับนักศึกษานะครับก็นี่ก็คือ แบบนะครับซึ่งได้ วางแผนไว้แล้วนะครับก็เหลือแต่ว่าขั้นตอนการของงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ในส่วนของ งานภายในนะครับตลอด 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีงานที่ เร่งด่วนอยู่ก็คืองานก่อสร้างต่างๆซึ่ง ปี 2555 เนี่ยมีงานก่อสร้างเนี่ย ประมาณ 13 รายการนะครับที่ เกิดขึ้นในวิทยาเขตตรังนะครับ แล้วก็ทั้ง 13 รายการนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นการ ซ่อมแซมนะครับสิ่งก่อสร้างต่างๆ เพื่อที่จะให้บุคลากรให้นักศึกษาได้ ใช้ของที่ ไม่ชำรุดนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ก็ นอกจากนั้นนะครับก็ได้ มีการ ให้บริการ ร้านค้านะครับร้านขายของ แล้วก็มินิมาร์ทอะไรต่างๆซึ่งเราทำสัญญากันในช่วง 4-5 เดือนที่ผมมารับตำแหน่งนะครับ ก็แล้วเสร็จไปประมาณสัก 70% นะครับเหลืออีกประมาณ 30% เนี่ยก็อีกประมาณ 1 เดือนเนี่ยก็จะแล้วเสร็จนะครับ ในส่วนของ งานเร่งด่วนก็มีการปรับปรุงรีสอร์ทนะครับซึ่ง ปรับปรุงให้สามารถที่จะให้บริการกับนักท่องเที่ยวได้นะครับก็ ตอนนี้ก็สามารถที่จะให้บริการได้แล้วนะครับ ในเรื่องของการรับนักศึกษาใหม่นะครับ ก็ ในช่วงที่มารับตำแหน่งใหม่ๆนะครับภารกิจเร่งด่วนก็คือได้ประสานงานกับทีมงานว่า ประมาณเดือนมิถุนายนนะมีนักศึกษาใหม่เข้ามาก็มีการเตรียมพร้อมกันทั้งหอพักทั้งอาคารสถานที่ต่างๆก็ มีการเตรียมพร้อมกันแล้วก็ บรรลุตามวัตถุประสงค์ได้นะครับ ในส่วนของ งาน อาคารสถานที่นะครับก็มี การเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับ อาคารต่างๆนะครับเนื่องจากอาคารของเราเนี่ย เราก็ใช้กันมา หลายปีแล้วนะครับก็มีการจัดงบประมาณลงไปที่จะบำรุงรักษานะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการ ประมูลงานต่างๆนะครับในส่วนของงานภายในนะครับไม่ว่างานรักษาความปลอดภัยก็ดีก็จะเห็นว่ามีการ เพิ่มทางด้านเทคโนโลยีเข้าไปก็คือติดกล้องวงจรปิดในส่วนต่างๆให้มากขึ้นนะครับในส่วนของการให้บริการกับบุคลากรภายใน การเร่งรัดการเบิกจ่ายต่างๆก็ จากผล ที่ประเมินก็ มีความรวดเร็วมากประมาณ 70-80% นะครับเช่นกรณีการยืมเงินก็สามารถที่จะ ได้รับเงินคืนนี้ มากขึ้นนะครับประมาณ 70-80% ในส่วนของ การจ่ายเงินในการซื้อ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็ ภายใน1เดือนนะครับก็ทำข้อตกลงร่วมกันระหว่างพัสดุการเงินก็สามารถที่จะ เคลียร์เงินได้ภายใน1เดือนนะครับ ในส่วนของยานพาหนะนะครับ ผมก็ได้ไปขอรถตู้มาแล้วก็รถเก๋งมาอีก1คันนะครับรวมเป็น2คันนะครับแล้วก็ให้นโยบายในการซ่อมบำรุง รถทั้งหมดนะครับให้มีสภาพพร้อมที่สุดนะเพื่อให้บริการกับบุคลากรและนักศึกษาของเรา นะครับ ในส่วนของ การ ดำเนินการกิจกรรมนะครับตลอด 3-4 เดือนที่ผ่านมาเราก็มีกิจกรรมที่น่าดีใจสำหรับพวกเราชาววิทยาเขตตรังก็คือว่าการจัดการแข่งขันกีฬาศรีวิชัยเกมเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมงและก็วิทยาลัยโรงแรมและการท่องเที่ยวนะครับซึ่งไป แข่งขันนั้นนะครับในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมงนั้น ได้เหรียญมากเป็นอันดับหนึ่งนะครับเราก็ร่วมดีใจนะครับ งานที่ น่าจะนำเสนอว่า พวกเรานะครับได้รับ ความสำเร็จในกิจกรรมที่ดำเนินการ เช่น เรื่องของการประเมิน 5 สของวิทยาเขตตรังนะครับก็น่าภูมิใจว่าวิทยาเขตตรังโดยเฉพาะที่สถาบันทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้น ก็ได้คะแนน 5 สเป็นอันดับหนึ่งของ มหาลัยนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือการประเมินคุณภาพการศึกษา ก็ในปีนี้ก็มีคะแนนดีกว่าปีที่แล้วนะครับ ในส่วนของการ พัฒนาสวัสดิภาพของ นักศึกษาสวัสดิการของนักศึกษานั้นนะครับก็ได้มีการปรับปรุงหอพักนะครับก็ได้ มีการ ในส่วนของหอพักเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ได้จัดงบประมาณไปปรับปรุงหอพักแล้วนะครับอยู่ในระหว่างดำเนินการนะครับก็จะ ทำให้สภาพความเป็นอยู่ของนักศึกษาในหอพักเนี่ย ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของ ระบบ น้ำนะครับน้ำเนี่ยซึ่งมีปัญหาว่าถ้าไฟดับ แล้วน้ำเนี่ยพ่วงไม่ไหลด้วยนะครับในกรณีไฟเนี่ยถ้ามันดับจากข้างนอกเนี่ยก็อาจจะ เราก็ อาจจะแก้ไขยากนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าไฟดับก็มีแผนว่าจะซื้อ เครื่องปั่นไฟไว้ที่ประปาเพื่ออย่างน้อยๆเนี่ยระบบไฟสำรองจะต้องมีขึ้นในส่วน ประปาในส่วนของหอพักนักศึกษานะครับก็กำลังวางแผนที่จะจัดซื้อครุภัณฑ์ต่างๆพวกนั้นเข้ามาเสริมครับในส่วนงานต่างๆไม่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้น เช่นปัญหาไฟดับน้ำไม่ไหลนะครับตอนนี้ก็กำลังแก้ไขอยู่นะครับ มีการตัดต้นไม้เสาร์อาทิตย์เนี่ยเรา ได้ปิดกระแสไฟนะครับให้ กับผู้รับเหมาเนี่ยมาตัดต้นไม้นะครับแล้วก็ได้มอบให้อาคารสถานที่เนี่ยตรวจเช็คระบบสายไฟหลอดไฟในจุดต่างๆนะครับซึ่งก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จ ภายในเดือนกันยายนนี้นะครับ ในส่วนของ งานอื่นๆนะครับ เช่นงบประมาณของทางวิทยาเขตนะครับเราก็ได้เตรียมความพร้อมสำหรับปีหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ จากงบประมาณที่ได้ตั้งไว้ นะก็ คิดว่าเพียงพอนะครับมหาลัยได้สนับสนุนมาเพียงพอสำหรับการบริหารจัดการในปีต่อไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะต้อง บริหารจัดการภายใต้ ความประหยัดนะครับก็ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถที่จะดำเนินการกิจกรรมต่างๆได้ ตามปกตินะครับภายใต้นโยบายของการประหยัดนั่นเองนะครับ สุดท้ายก็ขอให้พวกเราชาววิทยาเขตตรังนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับที่จะพัฒนาวิทยาเขตของเรานะครับคนละไม้คนละมือ อะไรที่เป็นจุดอ่อนอะไรที่ อยากให้ทางผมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุดเนี่ย แก้ไขหรือว่าปรับปรุงตรงไหนนะครับก็ยินดีนะครับ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาวิทยาเขตของเรานะครับซึ่งพัฒนามาประมาณ20 ปีแล้วนะครับเราก็ ยังต้องพัฒนาต่อไปอย่างเร่งรีบนะครับก็ฝากพวกเราทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ